สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 51 ค่ะ วันนี้ต้องขอโทษด้วยที่อาจจะไม่ได้นั่งกลางเฟรมพอดีมีไอตัวเล็กตัวหนึ่งหลับอยู่ตรงนี้แล้วทาสแมวเนาะก็ไม่อยากให้มันตื่น <laughs> ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะ แฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงไม่ได้เป็นแฮชแท็กกระแสที่อยู่ในปัจจุบัน แต่เราจะขอพูดถึงแฮชแท็กที่มีผลระดับโลก แล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนยังไม่เข้าใจ มันดูเหมือนจะน่าเบื่อแต่บอกเลยว่าสนุกกว่าที่คิดแฮชแท็กในวันนี้ของเราก็คือ 1MDB ค่ะ ครั้งแรกที่คนไทยจะได้ยินคำว่า 1MDB บ่อยๆเนี่ยก็คือตอนที่พรรคอนาคตใหม่ได้มีการอภิปรายนอกสภาเรื่องนี้นะคะ ว่าประเทศไทยเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือการทุจริตคดี 1MDB ซึ่งมันเป็นคดีฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้นะการมีความรู้เรื่องที่ดูซับซ้อนเนี่ยมันจะทำให้เราคูลมากๆในวงสนทนาค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามารู้กันดีกว่าว่า 1MDB คืออะไร แล้วมันเกี่ยวกับประเทศไทยยังไงนะก่อนอื่นขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติค่ะกองทุนนี้มันจะเป็นการเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไปใช้ในการลงทุนกับธุรกิจที่คาดว่าน่าจะได้กำไร 100% อย่างเช่นธุรกิจในกลุ่มของพลังงานในต่างประเทศธุรกิจในกลุ่มของโทรคมนาคมหรือการคมนาคมคือมันจะเป็นธุรกิจใหญ่ๆของรัฐบาลในแต่ละประเทศที่เขาต้องการเงินลงทุนมหาศาลกองทุนความมั่นคงแห่งชาติก็จะตอบโจทย์กับการลงทุนพวกนี้นะคะแล้วก็ประเทศที่เป็นเจ้าของกองทุนก็จะได้กำไรจากการลงทุนกลับเข้าสู่ประเทศตัวเองมาเลเซียมีกองทุนความมั่นคงแห่งชาติอยู่แล้ว1กองทุนนะแต่ว่า 1MDB เนี่ยเป็นอีก1กองทุนที่เขาเพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2009 1MDB ย่อมาจาก One Malaysia Development Berhad ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะคำว่า Berhad ภาษามาเลเซียแปลว่าจำกัดมหาชนที่กองทุนเนี้ยต้องตั้งแยกออกมาจากกองทุนของมาเลเซียที่มีอยู่แล้วเพราะว่ากองทุนเนี้ยไม่ได้ใช้เงินสำรองระหว่างประเทศแต่เป็นการไปกู้ยืมเงินจากต่างประเทศเพื่อเอาไปใช้ลงทุนแต่การกู้ยืมครั้งนี้ก็สร้างหนี้จำนวนหลายล้านให้กับรัฐบาลมาเลเซียนะหนี้ของรัฐบาลก็คือหนี้ของชาติด้วยก็เหมือนประเทศเราอะพอเข้าใจใช่ปะกองทุนนี้ก่อตั้งในปี 2009 ในยุคของรัฐบาลนาจิบ ราซักคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ณตอนนั้นวัตถุประสงค์ก็คือเอามาพัฒนาเศรษฐกิจระยะยาวของมาเลเซียถ้าเราพิจารณาจากการจัดตั้งกองทุนกับวัตถุประสงค์อ่ะมันก็ดูไม่มีอะไรใช่ไหมเขาก็ดำเนินกิจการต่อไปเรื่อยๆค่ะปี 2009 กองทุนนี้ได้ร่วมกิจการกับบริษัทปิโตรซาอุดิในวงเงิน 2,500 ล้านดอลลาร์นะคะ จำชื่อบริษัทปิโตรซาอุเอาไว้นะขีดเส้นใต้ไว้นะคะนิสิตจากนั้นเขาก็ลงทุนบริษัทอื่นด้วยค่ะอย่างเช่นบริษัทไฟฟ้าของจีนหรือบริษัทพลังงานอื่นๆความหนุกหนานของเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทุนก่อตั้งมา1ปีก็คือปี 2010 กองทุน 1MDB ได้ร่วมกับกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศกาตาร์ในการพัฒนาสนามบินแห่งหนึ่งในกัวลาลัมเปอร์ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินของอิสลาม ประเด็นก็คือว่าพื้นที่ที่เขาไปซื้อมาเป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศ แต่ดันซื้อมาได้ในราคาที่ถูกกว่าที่ควรจะเป็น แปลว่าอะไร แปลว่าแบบที่ตรงนี้ควรจะราคา100แต่รัฐบาลอ่ะขายให้ในราคาแค่50 บาทสมมุติ ซึ่งมาเลก็จะขาดทุนถูกไหม เพราะว่ากาตาร์ร่วมทุนด้วย ในขณะที่พื้นที่เอกชนซื้อในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริง พื้นที่เอกชนตรงนี้ควรจะราคา100แต่ซื้อได้ในราคา150แปลว่ารัฐบาลอ่ะจ่ายเอกชนในราคาที่แพงกว่าความเป็นจริง คือมาเลขาดทุนทั้งสองอย่างเลย ไม่ว่าจะซื้อพื้นที่ของรัฐหรือซื้อพื้นที่ของเอกชน พอเขาไปดูในงบดุลของ 1MDB ในช่วงเวลาที่เขาทำโครงการนี้แค่1ปีกองทุนนี้ขาดทุน 42,000 ล้านบาท จากนั้นในปี 2015 ก็มีนักข่าวคนหนึ่งออกมาเปิดเผยว่ามีเงินของกองทุน 1MBD ประมาณ 21,000 ล้านบาท ถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของนายนาจีบก็คือนายกรัฐมนตรีคนที่ก่อตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา แต่ว่านายนาจีบปฏิเสธข้อกล่าวหา แล้วก็บอกว่าเงินนี้ราชวงศ์ซาอุคนหนึ่งบริจาคให้เฉยๆ ไม่เกี่ยวกับการทุจริตโครงการ แน่นอนค่ะว่าคนมาเลเซียก็เป็นมนุษย์ค่ะ เขาก็คิดได้ว่าสิ่งนี้น่าจะเรียกว่าการแถ ก็เลยมีการจัดประท้วงใหญ่ขึ้น มีคนเข้าร่วมการประท้วงครั้งนี้กว่าแสนคนเพื่อกดดันให้นายนาจีบลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงเข้ารับโทษในคดีทุจริตด้วย ที่พีคของคดีนี้ก็คือรองอัยการสูงสุดที่จะเป็นคนฟ้องนายราจีฟต่อศาลน่ะถูกลักพาตัวหายไป 12 วัน และจากนั้นก็พบว่าเป็นศพอยู่ในถังซีเมนต์ซึ่งครอบครัวของรองอัยการบอกว่ารองอัยการน่ะเตรียมตัวที่จะมาส่งนายราจีฟเข้าสู่ศาลในคดีคอร์รัปชันเรียบร้อยแล้ว เหมือนเขาคิดว่าราจีฟผิด แล้วเขาก็กำลังส่งเรื่องให้ศาลแต่เขาถูกฆ่าก่อน1 ปีถัดมาหลังจากการประท้วงก็มีการตั้งอัยการสูงสุดคนใหม่ ปรากฏว่าอัยการคนนี้ตัดสินยกฟ้องให้นายราจีฟรอดพ้นทุกข้อกล่าวหา คุ้นๆอยู่นะ อยู่ไหนนะ อยู่วิศวะหรือเปล่าวะ อ๋อ หลายประเทศก็ขุดคุยเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองอ่ะจะมีเอี่ยวในการฟอกเงินด้วย เพราะมันเป็นกองทุนที่ใหญ่มากระดับประเทศ เวลาเขาฟอกเงินอ่ะ พอมันเป็นเงินมหาศาลเขาไม่สามารถจะโยนไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งได้ เขาต้องแบ่งกันไปซื้อที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรเงี้ย สหรัฐเป็นหนึ่งในประเทศที่นายราจีฟใช้ในการฟอกเงินค่ะโดยได้ยึดทรัพย์สินกว่า 1,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นคดียึดทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ทรัพย์สินที่ยึดได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชื่อของลูกเลี้ยงของนายราจีฟนะคะ เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้เงินที่คาดว่ามาจากการยักยอกกองทุน 1MDB มันถูกใช้เป็นทุนในการสร้างหนัง The Wolf of Wall Street ที่ลีโอนาร์โดเล่น ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนี้มันจะคือหนังเกี่ยวกับการโกงเว้ย คือเขาเอาเงินจากการโกงมาสร้างหนังที่เกี่ยวกับการโกงให้ลีโอนาร์โดเล่น แล้วหนังเรื่องนี้แม่งดังมากด้วยนะ แต่ต่อให้ทั้งโลกจะรุมประณามนายราจีฟยังไงค่ะ เขาก็ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่จนครบวาระในปี 2018 ซึ่ง ในปี 2018 ที่ผ่านมาก็มีการเลือกตั้งขึ้นในมาเลผลก็คือพรรคการเมืองของเขาอ่ะแพ้ทั้งที่พรรคเนี้ยเป็นรัฐบาลกับพรรคร่วมมาตลอดกว่า 70 ปี ปีนี้เป็นครั้งแรกที่พรรคเนี้ยแพ้แล้วกลายไปเป็นฝ่ายค้านพอหมดอำนาจก็โดนจับค่ะ ล่าสุดก็คือศาลมาเลเซียสั่งจำคุกนายราจีฟ 12 ปีใน 7 ข้อหากฎหมายที่มาเลเซียมันจะแปลกๆคือเขาฟ้อง 7 ข้อหาใช่ป่ะอย่างข้อหาที่ 1 จำคุก 12 ปี ข้อหาที่ 2 จำคุก 5 ปีข้อหาที่ 3 จำคุก 4 ปีถ้าเป็นไทยอ่ะมันก็จะเอามาบวกกันใช่ป่ะว่าทั้งหมดจำคุกอาจจะ 50 ปี แต่ว่าของมาเลเซียเขาจะเลือกข้อหาหนักที่สุดแล้วก็สั่งให้จำคุกแค่เท่าข้อหาที่หนักที่สุด อันนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นกฎหมายของเขาหรือว่าเขาใช้กับคดีนี้เป็นพิเศษ แต่คิดว่าน่าจะเป็นกฎหมายของเขานะ แต่ราจีฟก็ยังไม่ได้ติดคุกนะคะ ก็ยื่นอุทธรณ์ขอสู้คดีต่อไป สิริรวมทั้งหมดเงินที่กองทุนนี้ยักยอกไปคือประมาณ 140,000 ล้านบาทค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดในการฟอกเงินในประวัติศาสตร์โลกนะจบภาคมาเลเซียไปแล้ว มาดูความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยกันบ้างค่ะ ก็ไม่เห็นว่าไทยจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับมาเลตรงไหนนอกจากเราจะมีพื้นที่ติดกัน มีชาวสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่งชื่อว่าซาเวียค่ะ เขาเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทปิโตรซาอุดิ จำชื่อบริษัทนี้ได้ไหมคะ ที่บอกให้ขีดเส้นใต้ไว้ ปี 2011 เขาย้ายมาใช้ชีวิตในเมืองไทย โดยเปิดกิจการโรงแรมที่เกาะสมุย ความสำคัญของหมอนี่ไม่ใช่คนก่อตั้งโรงแรมที่เกาะสมุยค่ะ แต่เขาเป็นคนส่งข้อมูลการทุจริตของโครงการ 1MDB ให้กับนักข่าวในมาเลเซียตอนปี 2015 ตอนที่เขามีประท้วงกันที่มาเลก็คือคนคนนี้เป็นคนส่งข้อมูลไปและในปี 2015 ที่เขาส่งข้อมูลเขาก็ถูกทางการไทยจับค่ะในข้อหากรรโชกทรัพย์จากบริษัทเดิมปิโตซาอุที่เคยทำงานให้ถูกดำเนินคดีในไทยแล้วก็ถูกจำคุกในไทยเนื่องจากคดีนี้มันเป็นคดีระหว่างประเทศเอาจริงๆก็คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเขาก็แค่มาพักที่ไทยเฉยๆใช่ไหมการจำคุกถ้าจะเกิดขึ้นอ่ะมันควรจะไปอยู่ที่ซาอุมาเลหรือว่าแม้แต่สวิตเซอร์แลนด์บ้านเกิดของตัวเองแต่ว่าทางการไทยอ่ะบอกว่าคดีนี้เกิดที่ไทยก็คือซาเวียส่งข้อมูลให้มาเลเซียตอนที่ซาเวียอยู่ที่ไทยเพราะฉะนั้นก็ต้องรับโทษที่ประเทศไทยแต่การจับกุมครั้งนี้มันก็มีเรื่องที่น่าสงสัยอยู่ก็คือตำรวจไทยอ่ะไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้าเยี่ยมซาเวียเลยแม้กระทั่ง FBI ส่งจดหมายขอเรื่องมา3ครั้งในการขอเข้าเยี่ยมก็ไม่ให้เยี่ยมแต่ว่าให้ตำรวจคนหนึ่งที่บอกว่ามาจากอังกฤษมาเป็นคนช่วยสืบสวนตำรวจคนนั้นชื่อว่าพอลฟินิแกนไปฟังอนาคตใหม่บ่อยๆจะคุ้นๆชื่อนี้พอลฟินิแกนไทยอ้างว่ามีแค่ตำรวจคนนี้มาสอบสวนก็เพียงพอละแต่ปรากฏว่าตำรวจคนนี้เป็นตำรวจปลอมคือเคยเป็นตำรวจแต่ออกจากตำรวจมานานแล้วเป็นคนที่บริษัทปิโตซาอุจ้างมาเพื่อให้มาบีบซาเวียให้ไปรับสารภาพว่าข้อมูลที่ส่งไปเรื่อง 1MDB โกงอ่ะเป็นของปลอมจริงๆ 1MDB ไม่ได้โกงบริษัทซาอุไม่ได้โกงที่เขารู้เรื่องนี้เพราะว่ามันมีใครสักคนส่งอีเมลหลักฐานที่ว่าบริษัทปิโตซาอุจ้างพอลฟินิแกนให้ไปเป็นตำรวจแล้วไปบีบให้ซาเวียยอมรับสารภาพมีคนส่งอีเมลนี้ไปให้ The Guardian ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ใหญ่ของต่างประเทศนะคะ ตัดภาพมาที่ฝั่งไทยค่ะ มีหลักฐานมากมายว่าพอลฟินิแกนเข้าเยี่ยมซาเวีย แล้วก็บีบบังคับให้รับสารภาพ คือทางพรรคอนาคตใหม่บอกว่ามันมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีรายชื่อพอลฟินิแกนว่าเป็นผู้เข้าเยี่ยม ประมาณว่าสามารถเข้าเยี่ยมได้โดยที่ไม่ต้องลงชื่อเลยที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือมีบันทึกการสนทนาของแอปพลิเคชัน WhatsApp ระหว่างตัวแทนของบริษัทปิโตซาอุกับภรรยาของซาเวียคนที่โดนจับเขาคุยกันประมาณว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าบริษัทปิโตซาอุสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะให้ใครเข้าเยี่ยมซาเวียได้บ้าง โดยหลักฐานนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นหลักฐานของจริงนะคะ ที่มันน่าสงสัยก็คือทำไมบริษัทปิโตซาอุถึงกล้าพูดว่าสามารถอนุญาตให้ใครเข้าออกเรือนจำไทยก็ได้ทั้งที่มันอยู่ในประเทศไทย และสามารถทำให้พอเข้าเยี่ยมซาเบียได้ตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นจะต้องมีการบันทึกรายชื่อแล้วก็เวลาเอาไว้ สุดท้ายค่ะหลังจากโดนบีบมากๆซาเบียก็ออกมายอมรับสารภาพว่าข้อมูลที่ส่งไปให้ตอนที่แฉโครงการ 1MDB เป็นข้อมูลเท็จก็ได้รับโทษจำคุก 3 ปี ตอนแรกเนี่ยกระทรวงต่างประเทศสวิตพยายามจะเอาตัวซาเวียกลับไปขังที่สวิตเพราะเขาเป็นคนสวิตใช่ไหมเขาก็ประสานกันเรียบร้อยแล้วว่าอีกไม่นานจะส่งตัวซาเวียกลับสวิตไปขังอยู่ที่สวิตแต่อยู่ๆนายกรัฐมนตรีนาจีฟก็มาเยี่ยมไทยแล้วจากนั้นข้อตกลงนี้ก็ยกเลิกไปเลยก็คือขังไว้ที่ไทยไม่ให้กลับสวิตสุดท้ายในเดือนธันวาปี 2016 ค่ะซาเวียได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วก็กลับไปอยู่ที่มาเลเซียคือไม่กลับสวิตละแต่ไปอยู่มาเลเซียเพื่อไปดำเนินการแฉโครงการ 1MDB ต่อไป ข้อสันนิษฐานของทางพรรคอนาคตใหม่ก็คือรัฐบาลไทยน่าจะมีส่วนร่วมในการคอร์รัปชันนี้ด้วย เพราะว่าหนึ่งคือบอกว่าเป็นตำรวจจากอังกฤษตัวเองเป็นคนพามาเองยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นตำรวจปลอม2คือ FBI ขอเข้าเยี่ยมก็ไม่ให้3คือไม่ยอมส่งตัวกลับประเทศไม่ยอมให้ประเทศอื่นได้แตะตัวนักโทษคนนี้เลยทั้งๆที่ปกติแล้วเขาก็ควรจะให้ประเทศอื่นเข้ามาร่วมสอบสวนด้วยจบคนแรกซาเวียจัสโตค่ะคนที่2ชื่อว่าโจโลค่ะชื่อนี้ก็ค่อนข้างดังเหมือนกันนะเรื่องของโจโลไม่ได้ซับซ้อนค่ะเขาเป็นเพื่อนกับลูกเลี้ยงของนายราจีฟแล้วก็เชื่อว่าเป็นคนที่คอยโยกย้ายเงินจากบริษัทปิโตซาอุเข้าบัญชีนาจีฟแล้วก็ลูกชายความเกี่ยวข้องกับไทยก็คือในปี 2016 มีการออกหมายจับโจโลเป็นหมายแดงที่สิงคโปร์แต่สื่อมาเลเซียกับสิงคโปร์ระบุว่าโจโลพักอยู่ที่ภูเก็ตของไทยพักแบบไม่ได้หลบซ่อนพักแบบสบายสบายจากนั้นปี 2018 หลังจากผลการเลือกตั้งก็มีการออกหมายจับโจโลเหมือนกันโดยเขาเนี่ยเป็นหมายแดงของอินเตอร์โพลนะคะก็คือเขาได้ส่งเรื่องหมายแดงไปทางอินเตอร์โพลก็คือตำรวจสากลแปลว่ามันถูกจับได้ทุกที่ทั่วโลกแต่หลังจากที่ออกหมายแดงโจโลมีประวัติในการบินเข้าออกประเทศไทย5ครั้งก็คือบินไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาประเทศไทย5ครั้งโดยที่ไม่โดนจับเลยตั้งแต่วันที่มีหมายก็เลยมีคนออกมาตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีของเราลุงตู่ว่าลุงละเลยกฎหมายระหว่างประเทศเหรอคะลุงเห็น พันธมิตรมืดสำคัญกว่าเหรอคะแต่เรื่องนี้ค่ะมีข้อมูลจาก BBC News ในภายหลังว่าตำรวจอะไม่ได้ใส่ชื่อโจโลในหมายสากลก็คือมาเลอะส่งเรื่องให้กับตำรวจสากลช้าเรื่องนี้รัฐบาลก็อาจจะไม่ได้ทำผิดก็ได้เพราะว่าชื่อมันไม่ได้มีในหมายแดงสุดท้ายค่ะตอนนี้นาจิบ ราซักก็ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการดำเนินคดีของศาลมาเลเซียนะก็น่าติดตามต่อไปค่ะว่าสุดท้ายแล้วกระบวนการยุติธรรมของมาเลเซียจะเอาผิดกับนายราจิบได้หรือเปล่าในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยมีการเสนอโครงการกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติขึ้นมาเหมือนกันนะก็คือจะเอาเงินทุนสำรองระหว่างประเทศอะไปใช้ลงทุนในต่างประเทศแล้วพอได้กำไรก็เก็บกลับมามันเป็นอะไรที่หลายๆประเทศเขาทำกันนะแต่ตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นคนปัดตกโครงการนี้เองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แบบคูลๆไว้ไปคุยกับเพื่อนในวงข้าวกันนะโอเคจบสรุป #1MDB ค่ะ คือตอนแรกที่เราได้ยินชื่อเรื่องเรารู้สึกว่ามันจะต้องน่าเบื่อแน่ๆเลยแต่พอทำเรื่องนี้ก็คือมันสนุกกว่าที่คิดแล้วมันก็เข้าใจง่ายกว่าที่เราคิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้เหมือนกันแต่สำหรับใครที่คิดว่าการเมืองมาเลเซียแม่งบัดซบมากๆแล้วบอกเลยว่ามันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของฟิลิปปินส์เลยเว้ยคือฟิลิปปินส์นี่บัดซบยิ่งกว่าอีกอะไว้ว่างๆเราจะมาเล่าให้ฟังอีกนะแต่ใครที่อยากรู้ตอนนี้ก็สามารถไปหาดูได้จากภาพยนตร์เรื่อง Kingmaker ก่อนนะคะที่เข้าฉายอยู่ตอนนี้แต่ว่ามันเข้าฉายแค่ไม่กี่โรงอยู่ในกรุงเทพด้วยเรื่องนี้สนุกมากแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการเมืองไทยดูดีขึ้นมาเลยเอาเป็นว่าไปตามดูกันได้นะคะส่วนใครที่หาดูไม่ได้ก็รอฟังจากเราก็ได้ไว้สักวันว่างๆจะทำคลิปให้ฟังกันนะคะและเหมือนเดิมค่ะใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เราชอบการสรุปแฮชแท็กสรุปเรื่องต่างๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ Channel เรามีเพจด้วยนะอย่าลืมไปกดไลค์กันแล้วก็จะมีเรื่องวีรกรรมของไอตัวพวกนี้อยู่ในเพจด้วยนะคะใครที่อยากฟังแฮชแท็กได้หมดถ้าสดชื่นก็เดี๋ยวรอดูคุณเจนนี่เขาแถลงทีเดียวนะคะจะได้เอามาทำทีเดียวเลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย